ตุ้ย ตุ้ย ตุ้ยอยู่ไหนอะ ตุ้ย โอ๊ยตกใจ
โอ้ตายตายเนียนมากเลยการแสดง
การแสดงล้วนๆ
การแสด ง
อ๋อ นี่บ้าน อาชครับ
นี่ห้องน้ำ
โอ้รุ่นขุมเลยนะเนี่ย
ห้องน้ำ โอ้ there is someone there.
มีใครไหมอ่ะ
<laughs> มี someone there, someone there.
โอ้ บทิมเสื้อเด้อยังมีแก้วเหล้าอยู่
Coming.
Is anyone here?
No. It's bedroom.
This one called second room. ฮัลโหลสบายดีทุกคนมื้อนี้เจกับตุ้ย
สบายดี อยู่ที่ไหนคะ
อยู่เมลเบิร์นมื้อทำอิฐเนาะ
อยู่เมลเบิร์นค่ะ
คือไปว่าสิมาเล่นสามมื้ออาทิตย์จันทร์อังคาร ตอนนี้มื้อทำอิฐเฮาสิย่างอยู่ในเมืองเนาะ
อ่า ตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองตรงไมเออร์
เดี๋ยว โอเคเฮาสิพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้มันมีหยังแหน่เฮาสิพาย่างอ้อมในเมืองก่อน
อ่าดูแทมรถแทมกำลังวิ่งค่ะ เอาเดี๋ยวรถก็ชนมา
ไปย่างอ้อมนำกัน คลิปนี้คลิปสิหลายเด้อ คือแบบว่าเบิ่งเบิ่งไปนำกันเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
Yeah. Yeah, I do remember, like, when we walked in, I do remember we had only gone twenty
They have
มื้อนี้มันเป็น Public Holiday เนาะ มันเป็น Easter เขาหยุดยาวสี่มื้อศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนาะมื้อนี้มิดมิด
ปกติคนจะเยอะที่นี่เนี่ย
อืม
มันมันวันหยุด
ตอนนี้เขาย่างมาฮอดไชน่าทาวน์
นี่ดูดีป้ายแดงด้วย
อะไรนะ ร้านไทย
ดูดีป้ายแดง
กว้างเนอะอยู่ Melbourne คือทาง ถนนหนทางกว้าง อันนี้มันรถแทรม ยูฮูอันนี้ฟรีไหม
ไม่ฟรี ฟรีเฉพาะรถที่วิ่งรอบเมืองสายไหนจำไม่ได้
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
ออกเดินทางมาตั้งแต่กี่โมง
โอ้ย
ออกจากบ้านมากี่โมง
เหนื่อยตรงที่ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่านี่แหละนั่นนั่นนั่นคือความเหนื่อยเพราะปกติไม่ตื่นเร็ว
โอเค โอเค
ฮะจะต้องถ่าย
ไชน่าทาวน์
เดี๋ยวรอให้แตมมา
ไม่รออ่ะจะเดินไปเลย หามุมสวยๆให้เพื่อนดู
เดี๋ยวสิกำลังจะถึงแล้วกำลังจะถึงแล้วอยู่ข้างหน้านี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันพูดใน YouTube
อ๋อเหรอ
หามุมสวยๆให้เพื่อนบ้านดูแฟนๆที่ไม่ใช่เพื่อน
เดี๋ยวจะเดินไป
เห็นฉันไหมเห็นฉันไหมฟรีไหมเนี่ย ไม่ฟรี อันนี้มันจุดแลนด์มาร์คของ Melbourne เนาะ อันนี้สถานีรถแทมตุ้ยเราจะขึ้นป่ะ
ขึ้นอะไร เดี๋ยวที่ จะไป เนี่ยไปดูว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่า bus free bus ที่วิ่งรอบเมืองอ่ะ
โอเค
หรือสิบบาทไม่รู้หรือฟรีหรือสิบบาทนี่แหละ
ยิ้มให้กล้องหน่อย <laughs> มาคนเดียวสวัสดีเลยเนาะขาไกลห่าง <laughs> ค่านั่งรถแทมย่างอันนั้นค่านั่งรถแทมอ้อมเมืองเนาะ อันนี้เป็นรถแทมฟรี
Now all the banks head office empty. Come down here, enjoy the wait, it's empty.
งาม งามแล้วก็สะอาดแล้วก็ อ่า
เนี่ยนั่งเฟอร์รี่ก็ได้นะเจนั่งเฟอร์รี่ก็ได้ถ้าถ้าอยากจะล่องเรือนั่งเฟอร์รี่ก็ได้นะ
เบิ่งวิวทั้งหลังนำกัน
เป็น cruise อะนั่งแบบว่ารอบแม่น้ำอะ
ไม่ฉันเห็น
รอบแม่น้ำอะแบบประมาณไปกลับประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะ
เบิ่งนะ
คิดกันกี่บาทไม่รู้ ฉันเคยนั่งแล้วนะถ้าจำไม่ผิด
ไม่เป็นไร เราไปนั่งที่ซิดนีย์ก็ได้
อ๋อมันไม่เหมือนกันมันคนละ river กันอันนี้มัน river ที่นี่มันเป็น harbor เพราะตัวเมือง Melbourne จริงๆไม่ได้อยู่ติดทะเลถ้าติดทะเลไม่เหมือนซิดนีย์ซิดนีย์อะติดทะเลทำมาพอดีด้วย
อนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เด้อ เดี๋ยวต้นคำสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกว่า Melbourne ตอนกลางคืนเป็นแนวใดเนาะ บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆ